อ่ะ <laughs> ทุกคน <laughs> ต้นมาตั้งต้นแล้ว แล้ว หน่วยฮักน้อยๆหรอกบาง มันพลุดดังพลุดเลย ตะเก้ค่ะทุกคน ครูยะหวาพาเที่ยวมั่งนะคะ เดี๋ยววันนี้ทุกคน โอ้โหเรากระจืดกระจืดเหมือนเกรงเลย เราจะทำ เมี่ยงปลาเผาทุกคน นี่ เราต้องไปห้า ต้องไปห้าเขาเรียกว่าอะไรนะ
ผักเปียก
เอ่อเครื่องเคียงทุกคน นะเราก็ห้าเครื่องเคียงกันข้างเรื่องนี้แหละแล้วไม่ต้องไปไกลถึงลาด เมี่ยงปลาเผา ปลานิ่มใช่ไหม เดี๋ยวไปห้าเครื่องเคียงก่อนทุกคน เนี่ย จะเดินอยู่ข้างๆเรื่องนี้แหละทุกคนไม่ต้องไปไกล โอ้ยอันดับแรกก็ ผักชีใบเลื่อย นะ ผักชีใบเลื่อยโกน ผักชีใบเลื่อยโอ้ยนี่ทุกคน เนี่ย ผักชีใบเลื่อยแต่ว่าอันเนี่ยมันเป็นดอกแล้วตอนนี้ไปหาต้นอื่น อย่าต้องเด็ดหมากนี่ทุกคนเด็ดสักนิดพอฝนจะตก นี่ ผักชีใบเลื่อยเอาเด็ดสักนิดพอ ใบเอ็ดเอ็ดเร่งนะ ไปหาใบอื่น อ่ะหอม โอ้โดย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  น้ำมันแทง เดี๋ยวค่อยไปล้างทุกคนค่อยไปล้าง อ่าไกลคันเลยไกลคันเลย เดี๋ยว นี่ลูกอึกก็มีทุกคนข้างเรือน นี่ผักเมียง โอ้ยแย่เสร็จไหม เดี๋ยวหาผักชีก่อนน้อยอะ ไปหากันตรงไหนอ่าอยากจะไปอ้อนข้าวมาทุกคน นี่ต้นนี้อวบๆมาก นี่ อืม ได้เลยมั้ง ไม่ใช่เน้นที่กินผักชี ได้แหละ ไปล้างก่อนไปล้างก่อน ผักชีไปเรื่อยเราได้แล้วทุกคน ต่อไปกา ใบอะไรนะบะบัง บังว่าใบอะไรนะ นี่เหรอ นี่ใช่ไหม แล้วไม่ใช่โรจักใบโหระพา นี่ใช่ นี่ ใช่ไหม เร็วฮักไปเลย โหระพา หน้าตาเป็นเนยทุกคน ไอ้าย ไม่รู้จักกลิ่น <laughs> ไปโหระพา
ดอกดอกมันไม่ออกดอกอยู่นะ
กิ่งไหนออกดอกกิ่งนั้นฮักทุกคนอ่ะเงอ <laughs> ทุกคน <laughs> ต้นมาตั้งต้นแล้ว แล้ว หน่วยฮักน้อยๆหรอกบาง มันพลุดดังพลุดเลย
อันนี้เอากดจัดการ
<laughs> อร่อยเอา เสร็จซะอันเนี้ยใจเรามาฮักอืม ใจเรามาฮักก็ต้องมาโปลกไม่ให้อยู่แล้ว อันตมาฮักเองก็เรียบร้อยจริงบายบาย <laughs> ไม่จะต้องเดินมาเอาเดี๋ยวไปเก็บดีปีให้ได้แล้ว
ไม่แล้วผมต้องมันต้องเน็ต
อืมเดี๋ยวไปเก็บดีปีแล้วทุกคน <laughs> ล็อกลาว เด็ดเด็ดลุก
นี่มันกี่ปี
มาจะไปตั้งก่อนเลยนู เอาเด็ดดีปีแล้วทุกคน เอาดีปีเกี้ยวนะ เราเนี่ยเอาดีปีแดงเพชรตัวเดียว <laughs> ทำน้ำจิ้มสูตรกระบี่ทุกคน สูตรนี้เป็นสูตรกระบี่เท คนพัทลุงไล่คนได้ชิมต้องร้องว้าว <laughs> ต้องร้องว้าวเลยทุกคน <laughs> ไอ้ที่ว้าวนี่ครูยะก็ไม่รู้นะว่าว้าวเพราะอะไร ทุกคนต้องลองมาชิมเลย ว่าที่เขาว้าวเพราะอะไรที่ต้องไปทำเขาเลยว่าว้าวเสยได้เลยนะตอนนี้ โอเคไปทุกคน ตอนนี้ก็ได้ <laughs> ได้เครื่องเคียงเครื่องที่ต้องไปทำ น้ำจิ้มเสร็จแล้วไปแล้ว